ขอเชิญเข้าสู่อาณาจักรนะเข้าสู่อาณาจักรบึงสำราญแล้ว โอ้ไม่น้อยนะไม่น้อยนะโอ้โหไม่ขึ้นนะครับผม โอ้โห ตัวใหญ่มาก อุ้ย ใหญ่มาก แล้วก็ตั้งลอกไว้ข้างหน้า <laughs> ทิ้งไว้บนหิ้งนะครับผม สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม Tarlartan Channel กันนะครับก็สำหรับในทริปนี้เราอยู่กันที่บึงสำราญนะครับผมก็ถือว่าเป็นบ่อที่เรียกได้ว่าเป็นโนหนึ่งของประเทศเลยนะครับใหญ่แล้วใหญ่อีกใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมสโลแกนนี้ไม่เกินจริงนะครับปลาบึกนี่คือมหาศาลนะครับไซส์เบิ่มๆร้อยโลก็มีก็สำหรับน้าๆเพิ่งเข้ามาเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผม Tarlartan Channel กันด้วยนะครับในคลิปนี้เราจะพาไปทำอะไรกันบ้างก็คือเราก็จะแนะนำเกี่ยวกับมือใหม่เนาะผมมาที่นี่ครั้งแรกเนาะจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเอาอุปกรณ์อะไรบ้างวันนี้จะได้ปลาไซส์เอกกลับไปไหมเรามีทีมงานมาช่วยด้วยนะครับผมจะได้ลงน้ำไหมก็ต้องติดตามไปดูกันนะครับ ก็สำหรับท่านที่เพิ่งมานะครับผมก็ที่นี่ค่าคันห้าร้อยบาทค่าคันเนี่ยจะสามารถ นำมาจับฉลากที่กล่องตรงนี้ได้นะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลในเพจนะครับก็ในกล่องนี้นะครับผมจะลุ้นพวกคันเบ็ดพร้อมรอกนะครับบัตรตกปลาฟรีบ้านพักฟรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวเราน่าจะหย่อนไปเหมือนกันแต่เรามารู้เลยว่าจะได้มาที่นี่ยาวๆหรือเปล่าสำหรับมาที่นี่นะครับผมก็มีหัวเชื้อขายนะครับราคาขวดละสามสิบบาทแล้วก็นี่เลย นะครับผมหัวเชื้ออีกอย่างอันนี้แปดสิบบาทนะครับเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ใช้ดี โอเคครับหลังจากที่เราชำระค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถึงมาโซนที่เตรียมเหยื่อกันนะครับสำหรับตกปลาบึกก็ อันดับแรกเลยขนมปังนะครับถุงละแปดสิบบาทถุงเล็กนะถ้าถุงใหญ่ก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทแล้วก็มีลำนะครับผมถุงเล็กแปดสิบบาทถุงใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเหมือนกันกะละมังกะละมังที่นี่นะครับผมไม่ได้ให้เช่านะครับก็จะขายอยู่ที่ถังเล็กราคาห้าสิบบาทถังใหญ่ราคาหนึ่งร้อยบาทส่วนถังสีตัวนี้ฟรีนะครับผมแล้วก็มีเป็นกระสอบด้วยสำหรับสายถมซื้อไปถมได้เลยถ้ามาตัวเปล่าอ่ามาในกรณีมาตัวเปล่าเนาะแล้วเขาก็จะมีคันเบ็ดให้เช่าด้วยครับผมเป็นคันของ ryoko นะครับผมอ่าราคาห้าร้อยบาทนะครับมีค่าวางมัดจำสองร้อยบาทก็คือมาตัวเปล่าเนี่ยเขาทำ เหยื่อทำทุ่นไว้ให้แล้วก็คือเช่าแล้วก็ไปตกได้เลยสำหรับคนที่มาแต่อุปกรณ์ไม่ครบนะครับผมก็จะมีโซนที่ขายพวกตะกร้อนะครับทุ่นเอ็นต่างๆนะครับก็มาเลือกซื้อกันได้ที่นี่ถือว่าแบบว่ามาตัวเปล่าได้เลยของครบนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูโซนร้านกาแฟกันดีกว่า ตามมาอีกโซนหนึ่งของเรานะครับเป็นโซนร้านกาแฟที่นี่มีกาแฟสดขายด้วยตามไปดูกัน ก็เป็นห้องแอร์นะครับผมสำหรับเอ่อท่านที่มาเนาะแล้วหลบร้อนอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาซื้อกาแฟสดตรงนี้ได้มีพวกเค้กพวกกาแฟอะไรอย่างนี้ขายนะก็ให้เพื่อนๆมานั่งรอตรงนี้ได้สำหรับคนที่กลัวร้อนนะครับผม ก็มาถึงอีกโซนนึงนะครับผมเป็นโซนของพวกขนมขบเคี้ยวนะแล้วก็เครื่องดื่มนะครับนอกจากร้านกาแฟแล้วก็มีขนมขบเคี้ยวด้วยเราตามไปดูกันดีกว่า ก็ ถังน้ำแข็งก็มีให้เช่าเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครขี้ร้อนนี่ก็แนะนำว่าถังน้ำแข็งนี่ สามารถเช่าไปได้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณยี่สิบบาทเอ่อสำหรับท่านที่เข้ามาพักที่นี่เนาะเพราะว่าที่บึงสำราญนี่ก็มีเอ่อบ้านเช่าให้เข้าพักด้วยก็จะมีพวกอุปกรณ์อาบน้ำอ่ะครีมโลชั่นต่างๆก็มีหมดเลยนะครับก็มาที่นี่คือเรียกได้ว่ามามาตัวเปล่าเตรียมแต่เสื้อผ้ามา ก็ถือว่าเอาชีวิตรอดได้เหมือนกันสิ่งอำนวยความสะดวกนี่ก็เอ่อเรียกได้ว่ามีให้ซื้อมีให้เช่าเนาะคือสบายๆเลยที่เนี่ยมาไม่ต้องกลัวขาดเหลืออะไรเลยคือมีเงินอย่างเดียวนะครับท่านก็จะมีชีวิตที่สุขสบายนะครับผมที่นี่ นะครับมาถึงอีกโซนหนึ่งนะครับผมเป็นโซน Big Fish Shop นะครับก็เป็น shop ตกปลาเราไปดูกันชอบมากเลยโซนเนี้ยมาทีไรนี่อดใจไม่ไหวสำหรับที่นี่นะครับผมสำหรับใครที่ตกปลาแล้วรู้สึกชอบรู้สึกว่าจะต้องมีของบ้างแล้วมีหมดครับรอกคัน มีทุกอย่างพูดง่ายๆคือกำตังมาอย่างเดียวเริ่มต้นตกบึกนะก็มีตั้งแต่แบบว่าหลักพันยันไปถึงหลักหมื่นเลยเนี่ยนะครับผมก็คือมีรอกตั้งแต่หลักหลักหมื่นเลยสองหมื่นสามหมื่นเลยนะครับนี่คัน แหม ก็อย่างตัวที่แทนใช้นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นคัน ryoko อ่าอันนี้ก็เป็นเพนไอ Berkley Catfish นะครับตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันเรามีอุปกรณ์ในการตกแล้วเราก็ต้องมีเครื่องแต่งกายเท่ๆด้วยนะครับ นี่เลยโอ้โห ตัวนี้สวยมากเลยนะครับผมเป็นของเพน นี่ อ่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ซุ้มกันแล้วนะครับก็เป็นบ่อที่อยู่กับคนไทยมานานเนาะ นี่ดูข้อความก่อนขอเชิญเข้าสู่อาณาจักรนะเข้าสู่อาณาจักรบึงสำราญแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นก็เดี๋ยวตามไปดูกันวันนี้เรามีทีมงานมาช่วยเหลือด้วยไป พอเราเข้ามาถึงโซนซุ้มแรกๆนะครับเราจะเห็นว่า มีสวิงมีถังเหยื่อมีกะละมังวางอยู่อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผมก็คือเขาล็อกไว้นะครับสำหรับขาประจำก็จะมาฝากเอาไว้ตรงนี้จะได้ไม่ต้องพกมาเองนะหยิบไม่ได้นะหยิบไม่ได้นะอันนี้มีเจ้าของนะที่แนะนำเลยในการมาที่นี่ก็คืออย่าลืมปลั๊กไฟยาวๆหน่อยสายสักแบบห้าเมตรได้กำลังดีเลยเพราะว่าจุดที่วางปลั๊กไฟจริงๆจะอยู่ข้างบนตรงนู้นเนาะเพื่อไม่ให้แบบว่าสายมันไม่ถึงหรือเกะกะเขาก็จะเลือกสายที่ยาวหน่อยเพราะว่าเส้นตรงนี้จะมีการแบบอ่าขี่จักรยานผ่านบ้างหรือคนเดินเขาก็จะได้ไม่สะดุดเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเอาปลั๊กไฟมาเน้นขอเป็นสายยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับทีมงานเราเลยดีกว่าครับผมอ่าวันนี้เรามากับทีมน้องเอตะเวนตกนะครับผมวงเล็บบึกนะน้องเอสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับผมอันนี้ก็ เคยเจอกันในคลิปหนุ่มฟิชสี่ห้าหกแล้ว อ่า นี่คืออาจารย์ของผมเองนะครับผมน้องเอน้องเอสวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อสวัสดีสวัสดีแบบเป็นทางการครับสวัสดีทุกคนครับ ก็
น้องเอมาแต่เช้าแล้ว
ได้ไปสองตัว
อ่าได้ไปสองตัว
ตัวแรกก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบ
โอ้โห มาไม่ทัน
แล้วก็เมื่อกี้โกโก้ก็มาน่าจะประมาณที่สามสิบสองตัวละ
ก็สองตัวแรกสำหรับคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นตามไปดูที่ช่องน้องเอได้นะครับผมน้องเอตะเวนตก
ใช่ครับ ตะเวนตกครับเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวมีมาอีกหลายคนนะครับพี่แทนอ่า
มาวันนี้มีทีม มาอีก อ่า โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ฝากน้องเอเป็นโค้ชให้ผมหน่อยเนาะ เราจะมาหาปลายักษ์กันนะครับผม
ได้ครับได้ได้ เดี๋ยวจะเอาให้หลังเสียเลยนะครับ
โอ้โห ขอบคุณมาก จัดจัดมาเลยครับจาน
อ่า
อ่า เดี๋ยวน้องเอนี่เขาก็จะสอนวิธีปั้นเหยื่อเบื้องต้นให้
อืม
อันนี้ใช้เป็นอะไรบ้างครับผม
เป็นลำอย่างเดียวครับอ่าลำ
อ่า เป็นลำ ลำดูใกล้ๆ
ลำลำน้ำเปล่าน้ำบ่อนะครับ
ดูใกล้ๆนี่
ครับอ่าตัวนี้
วิธีการปั้นนะครับผม
ก็ง่ายๆเรียบง่ายน้องน้องเอไม่มีอะไรมากเพราะว่าอย่าปั้นมากครับเปลือง
<laughs> อันต้นใหญ่ลำตัวอะไรเขาจะกินครับ ปลาอะไรเขาชอบกินลำ
จะเป็นบึกปลาบึก
อ๋อเป็นปลาบึกเลยนะครับผม
ไซส์ห้าสิบ
โอ้ ก็ที่นี่นี่ไซส์ห้าสิบนี่ถือว่าแบบ
เด็ก
มาตรฐานเด็กๆเลยใช่ไหม
เล็กๆอ่าเด็กๆเลยครับ
อืม ปกติอาจารย์มานี่เคยได้แบบ trophy size ใหญ่สุดนี่ประมาณ
ของของของผมใหญ่สุดนะไม่ไม่เคยได้เลยร้อยได้แปดสิบ
อ๋อวันนี้อาจจะได้ วันนี้อาจจะได้เราจะได้ลงน้ำด้วยกัน
วันนี้อาจจะได้วันนี้วันนี้ ฮะ
ฮะ
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> เอาถ้าเกินร้อยอาจารย์ลงน้ำผมไหม
อาลง
อ่า <laughs> โอเค ก็อันนี้เป็นไม้แรกของวันนี้เลยนะครับผม มา วันนี้มากับคัน ryoko แล้วก็รอกของ weebass นะครับผม
อ่าอ่าโอเค
จะคามือไหมมาดูกันไม้นี้ ครับผม
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับน้องเบียร์อุ้ยโอ้ยอุ้ยวันนี้เขาจับคนเดียวเลยคุณโก้นะครับโอเคครับอ่ะอุ้ยได้สายใหญ่งั้นเลยวันนี้โอ้นี้สี่สิบมั้ยเนี่ย
ไม่ธรรมดานะครับทีมงานนี้ โอ้โหทีมงานน้องเอเปียกโอ้โห
เบียร์เบียร์เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
น้ำกระจายครับผม
อุ้ยเล่นตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อุ้ย ใหญ่มาก
พี่เปียกที่เนี่ยอย่างเงี้ยนี่นี่ยังถือว่าเล็กนะครับคนหน้าตาดีทำอะไรมันก็ดีอ่ะ
โอเคครับครับ
โอเคขอบคุณ
ก็อันนี้เรากำลังขยับ line stopper นะครับผมก็คือการตั้งระยะของทุ่นให้มันแบบว่าเหยื่อได้ระดับกับน้ำนะครับผมก็ทีมงานน้องเอนะครับ เดี๋ยวรอดูกัน หลายเคล็ดลับเหลือเกินทีมนี้ น่ากลัว
โอ้ยเฮ้ยขึ้นได้อย่างนี้ดิเออแจ๋วเยี่ยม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 
ใจนี่เต้นอยู่นะลึกๆลึกๆลึกๆใจนี่ตึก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 อยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ยมือใหม่เพี้ยงได้ขนาดนี้แม่งไม่ธรรมดาเนี่ย
นะบอกว่าสบายๆอย่าเกรงอะ
อ่าอย่างเงี้ยเมื่อกี้ลุ้นเหมือนกันว่าแป๊กไหมเออ
เออในใจในใจลึกๆคือทุกครั้งที่ตีนี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะแบบ
เออลงพร้อมกันเลยอ่ะป๊อกแล้ว สองคนหนึ่งสอง
อันนี้ไซส์ประมาณกี่โลครับนะ
อันนี้น่าอยู่ที่สามสิบกว่า
โอ้โหถ้าถ้าวันนี้ไซส์ห้าสิบนี่ นี่ครับก็มีสมาชิกของทีมนายเอมาเพิ่มแล้วนะครับผมก็สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าวันนี้เอาคันอะไรมาครับผม
คันยิกเลยเนี่ย
คันยิกเลย
โอโซน
โอโซนนะครับผม
ครับผม
อ่านี่เอาคันอะไรมาครับเป็นสปินนะครับผม
เมอร์เมดคอครับผม
นี่นี่ก็โดนโดนไม่พักเลยคนนี้น้องเบียร์เนี่ยน้องเบียร์โดนไม่พัก
ต้องให้เขาได้ดิเขาขาดเขาหลุดมาหลายตัวแล้ว
โอ้โหหลุดไปหกตัวแล้วมั้ง
อืม ไม่ธรรมดานะครับฝีมือคนนี้
สาม สอง หนึ่ง โอเค
ไม่พักเลยนะครับ
หลุดหลุดไม่พัก
ไป
หลุดไม่พักเลยครับ ไม่หลุดทีก็ตัวใหญ่เลยนะ
เออต้องอย่างนี้
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับผมขณะนี้เวลา สิบเอ็ดโมงแล้วครัวเปิดแล้วนะครับผมก็ที่บึงสำราญนี่เขาก็จะมี ร้านอาหารรถสำราญด้วยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นรีสอร์ทพักผ่อนเนาะก็มีทั้งร้านอาหารร้านขนมร้านกาแฟ ร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับผมในเมนูของเราเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนาะก็จะมีเมนูภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเนาะเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาสั่งเมนูแนะนำของที่นี่กันนะเดี๋ยวผมจะสั่งเป็นอะไรน่ากินแค่ไหนตามไปดูกันมาแล้วครับนี่เมนูของเราข้าวผัดสับปะรดนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต่างชาตินี่นิยมมากๆตอนมาไทยเนาะนอกจากผัดไทยก็จะมีข้าวผัดสับปะรดเนี่ยแหละที่เขาว้าวนะ ก็ กินข้าวพร้อมบรรยากาศ โอเคครับหลังจากที่เราไปแวะช็อปนะครับผมก็มีของติดไม้ติดมือนิดนึงเนาะเป็น item เสริมจริงๆควรมีนะเพราะว่าเวลาเราตกปลาเราเท้าเนี่ยค่อนข้างเจ็บ อ้าวใส่ไม่เป็น ใส่ไม่เป็น ใครจะขึ้นก่อนนะครับสองคนนี้ อ่า น้องเบียร์ได้ครับน้องเบียร์คิดว่าตัวนี้
แน่นอน
น่าจะบึกนะครับผม
อันนี้ปลานิลครับ
อันนี้ปลานิลนะครับเดี๋ยวมาดูปลานิลนะปลานิลปลานิลปลานิลถอดเกล็ดหรือเปล่า
โอ้ยไม่ไม่น้อยแล้วไม่เบรกให้แตกวะ
โอ้ไม่น้อยนะไม่น้อยนะโอ้ไม่ขึ้นนะครับผม
ไม่น้อยแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับผม โอ้ยปลานิลเหรอ ปลานิลอะไรเนี่ย ปลานิลยักษ์
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
แม่งคมมาก
อ่าเริ่มใหม่
คัน action สวยๆเลยครับอันนี้
อ๋อโทษครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอเค ไปคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาบดเบ็ดให้เขาก่อน ขึ้นมา
อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ทีมงานตะเวนตกนะครับผมเจอที่ไหนมาขอเคล็ดลับได้นะครับทีมนี้
โอ้ใหญ่ทุกตัว
ไม่ต้องไปครึ่งก้าวเออให้เดี๋ยวมันจะเข้าไม้ หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนที อ่าเข้าเลย โอเคถ่ายรูปเลย
เย้
อ่าให้เขาถ่ายเอง
ครับ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยตัวนี้แม่งสามสิบอัพ
ตัวใหญ่มาก
มองไกลๆนึกว่าปลาบึกนะ
อ่ะให้เขาถ่ายรูปหน่อย
เห็นตัวมันยาวๆโอ้โห
มาแล้วนะครับผมหลังจากเติมพลังเข้าเที่ยงเสร็จตัวแรกของผมที่บึงสำราญนะครับก็เป็นปลากระโฮนะครับผมอันนี้
ไซส์สามสิบอัพ
สามสิบอัพนะครับผมก็ขอบคุณนะนะเอมากๆแล้วทีมงานนี่ support เต็มที่แล้วเรียกได้ว่าวันนี้เหมือนแบบติวเข้มติวเข้มจริงแล้วก็ได้ผลจริงนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีบปล่อยเขาไปดีกว่าแล้วขอบคุณนะเอมากสุดยอด
ไปเลย ครับสวัสดีครับ
โอ้เนี่ยนะครับผมก็ทีมงานโค้ชเบียร์นะครับ <laughs> เป็นเป็นเด็กปั้นประจำกลุ่มไปซะละอะไรแทน <laughs> โดนแบบรุ่นใหญ่ประกบแล้วตอนนี้
เร็วเข้าเลย ไปรหัสนะ
อุ้ย
นักรบต้องอย่างนี้แหละ
อุ้ย
นักรบขาด
ปลาอุ้ยขาด อุ้ยขาด ขวานะครับ
เฮ้ยสายพอนะตัวเนี้ยสายเหลือๆเลย
คราวหน้าต้องเปลี่ยนรอบแล้ว เงี้ยเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอออย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มือลอกหลุดครับมือลอกหลุด
พันคามือ โอ้ย
อ้าวนี่ตามมาแล้วตามมาแล้วอ่ะก้มก้มก้มไว้ก้มไว้โอ้โหนี่ก็หนักแน่เลย ไปครับหัวบ่อ
ใจเย็นครับเก็บแล้วครับไม่เหลืออะไรแล้ว
Fifteen minutes later.
เอาละครับตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ
หนังชีวิต
หนังชีวิตนะครับหนังชีวิต
น็อตข้างแกนคันหมุนนะครับ ระวังเฮ้ยเดี๋ยวกันนี่เดี๋ยวนี่หล่น เฮ้ยไอ้ อันไง
เฮ้ย
ชิบหาย เอาผ้าพันมือไว้เดี๋ยวก่อน
เออเนี่ยเนี่ยผ้าพี่ผ้าดิ
น้องรักพี่เรียกช่วยไงแล้ววะ
กู ต้องใช้ชีวิตแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย
ดึงมาพี่
ไปไปไม่ต้องเยอะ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 
โอ้โหป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บึกบึกเหรอ จัดของเลยเต็มตัวจัดของเลย หมุนหมุนหมุนเองสบาย จับจับจับต่อจับจับต่อเลยอ่ะ
เอาพี่เอมาต่อ
อุ้ยเย็ดแม่
เจอตัวใหญ่
เหี้ยตัวใหญ่อุ้ย เอาเปเอาเปมาเอาหัวเอาเปให้ อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันหลุด
โอเคโยโยโย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไม่ต้องเปย์ไม่ต้องเปย์ยกได้ยกได้
ยกเลยอันนี้ไง
หนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัว
หนึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวผมขึ้นนะหนึ่ง
โอ้ขอบคุณครับ
ใน ในขอดูผลผลผล
ขอบคุณครับ
เอาไปโชว์หน้ากล้องหน่อย
งาน ขอดูผลงานหน่อยครับนี่ครับ
ไม่มีน็อกก็เอาขึ้นได้นะครับ
นี่ครับ
ทั้งทีม
นี่ครับ จะถ่ายรูปไหมครับ
สละลอกแล้วครับผมลอกราคาพันกว่าบาทนะครับคันราคาสามพันกว่าบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอามานั่งถ่ายก่อน
มาครับมาถ่ายถ่าย
มานั่งมานั่ง
พอแล้วครับ
รูปถ่าย
ถ่ายก่อน
นั่งถ่าย
มาถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ไปอยู่ข้างนู้น
ถ่ายรูป
ครับก็หลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับผมก็คือ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอุปกรณ์สำคัญนะครับผมทำไมเราถึงต้องใช้อุปกรณ์ดีๆของดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็คุณภาพกับราคามันสอดคล้องกันอยู่แล้วอันนี้ถือว่าแบบผมก็ดีใจกับมันแล้วที่มันมาได้ขนาดนี้นะเดี๋ยวจะ เอารอกตัวเนี้ยเก็บไว้แล้วก็ปริ้นรูปปลาบึกตัวเมื่อกี้แล้วก็ตั้งรอกไว้ข้างหน้า <laughs> ทิ้งไว้บนหิ้งนะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะวงกลมไว้ด้วยนะว่าไม่ได้ไม่ดีนะแต่แบบว่าบางงานมันก็ต้องใช้กับรอกที่มันเหมาะสมเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวเรามีสำรองเรามีสำรองเรามีรอกสำรอง มาไซส์ไซส์ร้อยมาแล้วไซส์ร้อยมาแล้วโอ้
โอ้ย
โห เอาไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ไซส์ร้อยเอาไม่ขึ้น
ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาด้วย
เอ๊ โอเคครับผมก็เดี๋ยวได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับสำหรับในทริปนี้ที่มาตกบึงสำราญเป็นครั้งแรกเนาะก็ขอขอบคุณนายเอมากๆนะครับผมที่มาเป็นโค้ชในวันนี้สนุกสุดเหวี่ยงเลยวันนี้หลายคอนเทนต์เหลือเกินก็ขออนุญาตฝากทีมงานไว้หน่อยอ่ะ
ก็จะมีน้องเอ น้องมิง น้องโอ๊ตนะครับสามคนนี้
อืม
อ่า ทั้งหมดมีแปดคนทีมนี้
ครับตอนนี้เป็นทีมย่อยเป็นทีมย่อยวันนี้มาไม่ครบเนาะ
นะครับ อ่ามาบางทีเวลาเราทำงานอยู่เงี้ยแบบ
อืม
งานไม่ตรงกันอ่ะ เวลาวันหยุด
อืม
มันก็เลยบางทีมาได้สามบางทีมาได้สี่
สำหรับน้าๆเนาะที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะอยากได้เคล็ดลับดีๆก็แวะเข้ามาทักทายขอแบบเคล็ดลับดีๆจาก นายเอได้นะครับผมก็อย่าลืมไปตามช่อง
ตะเวนตกวงเล็บบึก
นะครับผมใน TikTok นะครับผมก็ไปตามกันได้นะครับสำหรับทีมนี้ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าๆทุกท่านมากแล้วก็ขอขอบคุณบ่อบึงสำราญด้วยนะครับสำหรับสถานที่แล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับอ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้ช่องของผม Tarlartan ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องน้องเอไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ